ครับผมกราบสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ทุกท่านครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งรถ แทรกเตอร์จอห์นเดียร์ครับ นี่ มาฮอด สดๆร้อนๆครับ ทีมงานขนส่งกำลังกินข้าวอยู่นะครับ เป็นจอห์นเดียร์5040D ครับพี่น้องนะครับมื้อนี้เที่ยวนี้มา3คัน นะครับ อันที่จริงรอบนี้ขนส่งมา4คันนะครับมันจะมี รถสไลด์ตามมาอีกคันหนึ่งนะครับ ก็ เป็น เปิดมาจากไหนดีล่ะ <laughs> เป็นรถที่ลูกค้าสั่งจองไว้ตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภาครับ นะครับ ตามคิวเพิ่นนะครับ ตามคิวตัวนี้ผมจัดส่งให้ตามคิว เลยนะครับ จอดอยู่ข้างทางนะครับ ผมกำลังมาหอดสดๆหอนๆเลยมื้อนี้ ก็ลงจากทะเลมื้อนี้ก็สิได้ประกอบจัดส่งให้ทาง นะครับ ลูกค้านะครับทางพี่น้องทางสารคามหมดแล้วครับ อยู่นี่คันหนึ่งนะครับ ที่เพิ่งจะมาหอดเป็นจอห์นเดียร์ 5040D นะครับ มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อสำหรับพี่น้องที่ได้สั่งจองกับบาวานรถไถอินดี้นะครับ บ่ว่าจะเป็น สินเชื่อหรือว่าเงินสดนะครับ ต่างๆในสถานที่นะครับ ผมขออนุญาตจัดส่งให้แบบตามคิวนะครับ ตามคิวที่สั่งจองมาเนาะนะครับ ผู้ใดสั่งจองก่อนก็ได้รถก่อนนะครับ ผม ตัวนี้เป็น เอิ้นว่าจังไดดีล่ะขออนุญาตตามคิวละกันเนาะนะครับ ก็ ถามมาก็สิอาจจะได้หาโดนแหน่จักหน่อย แต่ว่าผมก็รอบผมก็สิ เอิ้นว่าจังไดดีล่ะ ผมบอกได้เลยว่าผมจัดส่งให้แท้แน่นอนนะครับ แต่ว่าก็จะต้องขออนุญาตตามคิวแน่เพราะว่ารถตอนนี้กำลังทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ผม ยอดสั่งจองโอ้หลายนะครับ แล้วก็ ยอดสั่งรถก็หลายคือกันนะครับทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ทยอยเข้ามานะครับ อาทิตย์หน้านี้นะจะประมาณ10 12คันพุ่นละคือนะครับ สัปดาห์หน้า รอรับรถของบาวบาทได้เลยครับสำหรับพี่น้องที่สั่งจองรถกับบาวบาทไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผม จอห์นเดียร์ 5040D นะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ ผมติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ 0981081121 นะครับบาวบาทรถไถอินดี้ครับ ยินดีให้บริการยินดีให้คำแนะนำคำปรึกษาทุกเงื่อนไขนะครับว่าจะเป็นสินเชื่อ ด้านของจอห์นเดียร์ลีสซิ่งเอง หรือ สินเชื่อด้านธกสนะครับหรือว่าเงินสดนะครับเอาง่ายๆนะครับ ยินดีให้บริการ เสมอนะครับ หรือ พี่น้องที่ว่า มีรถแทรกเตอร์อยู่แล้วนะครับขายส้มขายแดงอยากเปลี่ยน นะครับ อยากเปลี่ยนอยากลองใส่อีเขียวเบิงอยากลองใส่จอห์นเดียร์เบิง เอาสีส้มมาเปลี่ยนกันหน้าเอาสีแดงมาเปลี่ยนกันหน้าเสียนะครับ ติดต่อเข้ามาหรือ add ไลน์เบอร์โทรศัพท์เลยครับ 0981081121 บาวบัสรถไถอินดี้นะครับ add เบอร์มาเลยนะครับ ประมาณนี้ เสาร์นี้มื้อนี้คลิปนี้มาหอด3คันก่อนนะครับ รถสไลด์จะตามมาอีกคันหนึ่งนะครับกระบวนการขนส่งเนาะก็คือ บอกตามว่านะครับก็มีทางดีลเลอร์อื่นเพิ่นก็มีกันแต่ส่งมาเหมือนกันแต่ว่าคงกับ นะครับ พยายามสั่งรถมาโดยด่วนนะครับด่วนที่สุดเลยตอนนี้เพราะว่าก็สิฮอดหน้าให้หน้าพี่น้องแล้วนะครับจักหน่อยนี่ ลงให้ลงหน้าฝนตกฝนลงแล้วนะครับบางหม่องบางพื้นที่นะครับ <coughs> ประมาณนี้นะครับ โอเคมื้อนี้ก็สิได้ประกอบเดี๋ยวสิรีวิวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องสำหรับผู้ที่สนใจติดต่อเข้ามาเลยครับ0981081121บ่าวบาสรถไถอินดี้ รับประกันครับได้รถชัวร์ <laughs> ครับผมของแถมจัดหนักจัดเต็มครับเต็มรถ6ล้อเลยมื้อนั้นนะครับเมื่อวานเมื่อก่อนไปส่งรถ วันอาทิตย์ เต็ม6ล้อนะครับเต็มเทรลเลอร์เลยจนบ่มีหม่องนั่งว่าซั่น ของแถมจัดหนักอีหลีเลยบ่าวบาส สุดยอดครับอ่ะโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนแนะนำด้วยครับเด้อ คลิปต่อไปจะเป็น อะไรนั้นกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับรับรองบ่พลาดคลิปเด็ดๆแน่นอนครับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับกราบสวัสดีครับ